สวัสดีชาวเผือก อยู่กับพี่อู๊ดวันนี้เราไปเที่ยวไหนพี่อู๊ด
แพ อะไรนะ
แพ
ทับเพีย
อย่าเพิ่งสงสัยว่าตอนนี้คือผมอยู่พัทยาแต่พี่อู๊ดจะพาไปเที่ยวแพ
อืม
ยังกับเมืองกาญ
อ่า พัทยาก็มีแพ
<laughs> อืม ก็เป็นแพที่ทุกคนรู้จักก็คือแพตกหมึก
ตกหมึก
แต่อันนี้ พิเศษกว่าคือมันเป็นคาเฟ่ด้วย แล้วผมเห็นรูปมาแล้วว่ามันสวยมาก จริง ๆ แล้ว ถ้าคนดูคลิปจะเห็นเจ้าของ แพเนี้ย
ใช่เดี๋ยว
ลงเรือไปกับเรา
อืมเดี๋ยวก็จะเจอเจ้าของ
นะครับ เดี๋ยวก็จะเจอเจ้าของ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแพนี้สวยขนาดไหน แล้วก็วิธีการไปไปยังไง จริง ๆ แล้วเราควรจะต้องขับเรือไปในตามสไตล์ของเรา แต่วันนี้น้ำลง
เรา
ไม่รู้ว่ากลางคืนเดี๋ยวเอาเรือขึ้นไม่ได้
กลางคืน อืม
นะครับ แล้วขับรถไปแล้วก็ไปลงเรือของเขา แล้วค่อยไปที่แพกลางทะเล ไปดูกันครับว่าสวยแค่ไหน น่าถ่ายรูปไหมนะครับ
อืม
ไปไปกันเลยครับ ตอนนี้ ขับรถมานะครับ ก็มาจอดที่ เขาเรียกอะไรวะ
แหลมบาลีไฮ
แหลมบาลีไฮมันเป็นอาคารจอดรถ
จอดดีอ่ะที่จอดก็ดี
ก็มีมีคนเฝ้ามีอะไรนะ
อืม
จอดที่จอดดี เดี๋ยวเราไปลงเรือ ที่ท่าเรือเท่าไหร่วะท่าเรือที่หนึ่งใช่ป่ะเมื่อกี้เขาบอก
ท่าเรือหนึ่ง
ไปเดินลงไปท่าเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรือมารับ
มันก็มาไม่ยากนะครับ เรือจอดอยู่เต็มเลยคิดว่าวิ่งไปไม่ไกลครับ ออกเรือนิดเดียว วันนี้เรามีนางแบบมาด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะดูว่าทับเพียถ่ายรูปสวยแค่ไหน
จะมาขอตก หมึกนะครับลงเรือนี่มันต้องยังไงมั่งเนี่ย
อ่าแช่
ค่า เอ่อคนคนละเท่าไหร่ครับ
แชร์เพจร้านเหลือท่านละสี่ร้อยค่ะ
ท่านละสี่ร้อย
ใช่
ท่านละสี่ร้อยแล้วแล้วเอ่อต้องมีเป็นรอบไหม
ใช่ค่ะเรือออกทุกสามสิบนาทีนะคะรอบแรกออกสี่โมงเย็นค่ะ
สี่โมงเย็นรอบแรก
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือขึ้นแพนี่คือสี่ร้อยรวมค่าเรือ
ใช่ค่ะเป็นค่าตั๋วเรือไปกลับได้อุปกรณ์ตกหมึกแล้วก็ welcome drink ท่านละหนึ่งแก้วค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็อาหารก็คือขึ้นไปซื้อเอาบนนั้นได้
ใช่ค่ะมีอาหารแล้วก็มีเครื่องดื่มจำหน่ายนะคะ
อาหารประเภท
อ่า
อาหารมีทั้งอาหารไทยแล้วก็ยุโรปค่ะ
อ๋อเป็น
มียุโรปด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นร้านอาหารเลย
เป็นพวกอิตาลี
อ่าอิตาลีอิตาลี
พวกเห็ดทรัฟเฟิลอะไรอย่างงี้
อ่าอิตาลีไม่มีค่ะ
อืม
ผมก็กะไปกินสปาเกตตี้เห็ดทรัฟเฟิล
อีก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
กูกะว่ามีฝรั่งเศสไหม ก็เล่นมุกนี่แหละ
อ๋อมีขนมปังฝรั่งเศสได้ไหมคะ
<laughs> ก็คือเวลาจะไปทับเพียเราก็มาที่โต๊ะนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่ะแล้วเวลากลับอ่ะ
ตอนกลับอ่ารอบกลับ
ว่ายน้ำกลับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
<laughs>
รู้ได้ยังไงอะคะ แจ้งพนักงานบนแพได้เลยค่ะว่าจะกลับรอบไหนล่วงหน้าประมาณยี่สิบนาทีนะคะเพราะว่าอาจจะมีลูกค้าท่านอื่นที่เขาแบบจองคิวไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ่า
อ๋อแล้วเรือลำหนึ่งนี่นั่งได้กี่คน
ยี่สิบแปดท่านค่ะ
อันตรายไหม เรือแบบใหญ่ไหม
ก็ไม่นะคะ สปีดโบ๊ทลำใหญ่ค่ะ
อื
โอเค ดีกว่า
อันนี้
ดีกว่า เดี๋ยวยี่สิบท่านค่ะ เดี๋ยวเราพอขึ้นเรือแล้วเราจะแจกไม้พาย
<laughs> ช่วยกันจ้วง
ช่วยกันจ้วงไปนะคะ
ถูกต้องนะครับ
โอเค ไป เดี๋ยวรอเรือแป๊บหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรารอเรือกันนะครับ
อ่ะฮะ
อ่าขอบคุณครับ
แล้วเผือกเรือเขาดีกว่าพี่อุ๊ด ลำนี้เป็นเรือไทยต่อ
อืม
ไซส์น่าจะอยู่ประมาณสักสามสิบกว่าฟุตนะ
ใช่ในเนี้ยน่าจะอยู่สามสิบฟุต เครื่องสองเครื่อง
เครื่องสองเครื่อง นี่เครื่องกี่ เครื่องอะไรวะ Mercury
ร้อยห้าสิบสองตัว
ซี Pro ก็เครื่องสี่จังหวะ
สี่จังหวะ
นะครับ ไออู่ต่อเรือเนี่ย มันมีเรือที่ใช้ private ส่วนตัว แล้วก็เรือทัวร์แบบนี้
เรือทัวร์
อ่า มัน มันจะมีหลายแบบ มันก็จะมีหลายอู่ด้วยที่ทำ มีหลายมีหลายค่าย
อ่ะพัทยาเยอะมากหลายค่าย
อ่า หลายค่าย หลายค่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีบางคนที่เอาเรือทัวร์แบบเนี้ย เอาไปใช้ทำส่วนตัว
มีเยอะ
ก็มี มีเยอะนะครับ เขาก็จัด interior ภายในใหม่ ถ้าเป็นเรือทัวร์มันก็จะเป็นนั่งข้างๆใช่ไหมเดี๋ยวพอเขาทำ interior ใหม่ก็อาจจะมีซิงค์น้ำมีอะไรอย่างเงี้ย อู่พวกนี้ทำได้หมด อู่ไทยเก่ง
คือเคยถามนะ ลูกค้าซื้อเรือแบบนี้ถ้าบอกว่าซึ่งราคามันก็เท่ากับเรือนอก
อ่า อ่า
เรือนอกหมายถึงเรือยูสนะ
อ่า อ่า เรือเรือมือสอง
เขาบอกว่า เขาเคยนั่งแล้วรู้สึกว่าท้องมันดี
อืม ท้องมันดี
อ่า
มัน มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นไหมพี่อุ๊ด เพราะว่าผมต้องพูดอย่างนี้ตรงๆว่า เรือที่ต่อในไทยเนี่ย คือมันมีการพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
จนเหมาะกับคลื่นเมืองไทย
ใช่มันจะเหมาะ
อ่า มันจะเหมาะกับทะเลเมืองไทย แล้วก็เหมาะกับภาคนั้นๆด้วยนะ ผมว่านะ เพราะว่าผมก็เชื่อมั่นว่า เจ้าพระยา เอ้ย พัทยา เรือพัทยากับเรือภูเก็ต ผมว่าท้องก็ต้องไม่
คน
ไม่เหมือนกัน
อืมไม่เหมือนกัน
อ่า ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นท้องที่นู่นคลื่นมันอาจจะใหญ่กว่า
มันอยู่ที่ระยะทาง
อ่า ระยะทางการวิ่ง
เท่าเท่าที่เคยถามนะการวิ่งทำความเร็วเพื่อ
อ่า
กลับมารับแล้วเครื่องไม่เปลือง
อ่า อะไรประมาณเนี้ย
อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อ่า แต่ว่า interior ภายในมันก็คือที่นั่งเหมือนกัน
โอ้จะจะจะเหมือนกับว่าเขาถูกสั่งสอนมาแบบนี้
อืม
ซึ่ง
คือกว่าจะเป็นอย่างเงี้ย คือผ่านการพัฒนามาเยอะ
อ่า
มาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ย เหมือนซิปโบ๊ทอ่ะเปลี่ยนอยู่นั่นอ่ะ
เออ
ไม่ได้ขายสักทีไง <laughs> ไปลงเรือครับ ลงเรือวันนี้ มีแต่แก๊งเราแล้ววันนี้มาทำวันธรรมดา ก็ที่ผมบอกนะครับ เอ่อ เรือทัวร์ส่วนมากก็จะเป็นที่นั่งเรียงกันอย่างเงี้ย
ใช่เป็นสองแถว
ยี่สิบกว่าคนสองแถว ก็เรือทัวร์ก็จะส่วนมากจะบังคับใส่ชูชีพอยู่นะครับ ตามกฎหมายของกรมเจ้าท่า
ของท่า
ราคาเขาเป็นผ้าใบธรรมดานะ ส่วนมากเรือทัวร์อย่างนี้เขาไม่พับหลังคาใช่ไหม
ไม่อะ
อ่า ติดแล้วติดเลยนะครับ ล็อกแน่น พื้นนี่แหละพื้นไม้ พื้นไม้เลไฟเบอร์
เลไฟเบอร์ครับ
อ่า เลไฟเบอร์ทับไม้ ตรงนี้ก็น่าจะไม่รู้เป็นไฟเบอร์ล้วนแบบน่าจะไฟเบอร์ล้วน เรือพวกนี้จริงๆแล้วราคามันไม่น่าเท่าไหร่ เพราะว่า interior ไม่ค่อยมีอะไร ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริสสูตรเข้มข้น
มันยากเหลือเกินจะเก็บ ซ่อนความลับเอาไว้และความลับในใจ
อย่างที่ผมบอกนะครับ มันเป็นร้านที่มีมุมถ่ายรูปสวยๆนะพี่วุฒินะ
ใช่
เออดูอลังการดูสวย
กลางคืนยิ่งดูสวยนะ
อ่า มันมีสองชั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกัน เดินขึ้นชั้นบน แต่ข้างบนมันชิลวะเนี่ยพี่อุ๊ด ผมว่าดีกว่าข้างล่างว่ะ เออเราจะนั่งเล่นข้างบนดี
เนี่ยมัน ข้างบนก็ดูชิลดู
เออ
วิวได้
ดูบรรยากาศนะครับ ดูเลย พอมาถึงก็จะมี welcome drink ให้หนึ่งแก้วนะครับ เล็กๆ แล้วก็หนึ่งคันเบ็ดต่อหนึ่งคนใช่ไหมพี่อุ๊ด
ใช่
สี่ร้อย
<coughs> สี่ร้อย
อ่า
ไม่แพงนะ
ไม่แพงหรอกถือว่าบรรยากาศอย่างนี้นะแล้วก็มานั่งตกหมึก
อืม
เดี๋ยวเราจะดูว่าถ้าตกหมึกได้แล้วเดี๋ยวเขาจะคิดเท่าไหร่ ต่อตัวใช่ไหมเอาไปทำให้เรากินน่ะ
ฮะ
หรือว่าเราจะไม่ตก จริงๆมันจริงๆมันไม่ใช่แนวผมนะเรื่องออกแรงเนี่ย
ใช่ ส่วนมากเราจะไปปล้นกลางทะเล
แต่นี่ดูนะ ไม่ใช่แนวนะ แต่เหยื่อหมึกมา เหยื่อหมึกมาเอง
เฮ้ยเฮ้ยเออ
เอ๊ะให้ดูให้ดูถึงความเป็นโปรเป็นโปร
เฮ้ยนี่กำลังดังนะเนี่ยเหยื่อตัวเนี้ย
อ่าเนี่ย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 
แดกดี
น้องครับ น้องช่วยทำคันเบ็ดให้พี่อันหนึ่งพี่จะใส่เหยื่อเนี่ยพี่อ่ะ ถ้ารู้ว่าพี่ตกหมึกได้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
แล้วพี่เอาไปซาซิมิให้กินนี่คิดจานเท่าไหร่ยังไงค่าทำ
ไม่คิดครับทำฟรีครับ
ทำฟรีด้วย
ครับผม
น้ำจงน้ำจิ้มนี่ฟรีหมด
ครับผมฟรีทุกอย่าง
ไอ้สี่ร้อยเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้ถ้างั้นถ้าสมมติพี่มาเสียสี่ร้อยแล้วพี่กินแต่หมึกอย่างเดียวพี่ก็ไม่เสียตังค์แล้ว
ใช่ครับ
น้องก็ถามแล้วมึงจะไม่แดกน้ำกูเลยเหรอ
ทำให้ลูกค้าหน่อย
ฝั่งนู้นได้แล้วเหรอครับ
นี่ครับ
เราเราปล้นเลยได้ไหมครับ เราไม่ตกอ่ะ
อันนี้จะเป็นหมึกกล้วยไซส์ไซส์ใหญ่ครับ ที่ลูกค้าจะ
มาดูหน่อยครับ
จริงๆเอาเบ็ดเกี่ยวถ่ายได้นะคะ เอาไหม
ไม่เอาครับ คือท่านไหนครับ
สุดสวยนี่ค่ะ
น้องครับ ง่ายๆเลยตัวนี้ผมขอได้ไหมครับ <laughs> คือปล้นกันหน้าด้านๆเลยนะครับ น้องครับช่วยหาโต๊ะที่เป็นสาวโสด ไม่มีผู้ชายมาด้วยสักสองสามคนอย่างเงี้ย ผมจะไปนั่งตรงนั้นอ่ะ
หายากเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอ มีแต่ผู้แล้วงั้น
ใช่ครับหายากมากครับ
ธรรมดาเรามานี่มันต้องมีนะ
จริงๆแล้วอ่ะ
มีมีแต่
เราจะเราจะพกมาเอง แต่ไปโดนเบี้ยวโดนเท
<laughs>
ไปหาปล้นต่อนะครับ
ครับ
เขาเรียกหมึกช็อต
เออเออใช่เนี่ยหมึกช็อตกำลัง อันนี้คือหมึกช็อตใช่ไหม
หัวจิ้มใช่ไหม
จะเอาหัวจิ้มไปก่อนค่ะ
แล้วมันกินได้ทั้งตัวเลยเหรอคะ
ใช่ใช่เอาจิ้มไปก่อนเลยค่ะอ่า
รอให้เขากระดิ่งเองดิ้นเหรอ
ค่ะแป๊บนึงให้มันดูดเข้าไปแต่
ให้เขาดูดเข้าไปก่อน รอแป๊บ
นี่ครับ วิธีการกินหมึกช็อต
ค่ะนั่นแหละค่ะ
<coughs> ไอ้คนตกไอ้คนตกเนี่ยมันบาปนะครับคน คนกินจะไม่บาป
อันนี้คือเปิดพิสดารนะครับ คือปลาหมึกก็ไม่พิสดารไอ้คนกินอะพิสดาร
คนกินพิสดาร
พิสดารที่คนกิน
กินอย่างนั้นเหรอเขาไม่ได้กินที่หนวดก่อนเหรอ
เอ้ยเขากินที่หนวดก่อนตาโอ๊ต
อืม
เขากินที่หนวดก่อน
เออ กูชอบกูชอบตูดก่อน
อันนี้ก็เป็นอาหารที่เราสั่งมาเพิ่ม
<coughs>
จริงๆเขาก็เหมือนร้านอาหารนะนะพี่พี่วุฒินะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นหมึกตัวแรกที่ผมตกได้หมึกสาย
หมึกสาย
อ่ะ
หมึกหมึก หมึกอะไรนะเออ
ออโตพุซซี่
หมึกตามเวลา
หมึกตามเวลาเวลามาสาย
อืม
แล้วก็ พวกข้าวผัดพวกนี้ก็มี
ใช่
ใช้ได้
ใช้ได้
ก็คือจริงๆแล้วมากินอาหารเย็นที่นี่ได้นะพี่วุฒินะ
ใช่
แล้วก็มีกิจกรรมก็คือตกหมึกไปด้วยนะครับ
ก็ชิลดี
แล้วก็ แต่เจ๋งมากนะพี่วุฒินะตกตกขึ้นมาแล้วจิ้มช็อตเลยเนี่ย
เนี่ยหมึกช็อตอะไรแกอร่อยมาก
อ่าก็จะมีเด็กคอยช่วย เวลาเราตกหมึกนะ
อืมคอยบอกว่า
คอยบอกคอยสอนคอยปลด
อืม
หมึกให้อะไรเงี้ย
แล้วเมื่อกี้มันหลอกเราไปตกฝั่งนู้น
อืม เราสามารถขับเรือมาที่นี่ได้ไหมจริงๆแล้วตอนแรกผมจะขับเรือมานะ
ใช่
แต่ว่าน้ำมันลงเลย
นะ คืนนี้มันเก็บเรือไม่ได้
อืมเดี๋ยวมันเก็บเรือไม่ได้ไม่อยากทิ้งเรือข้ามคืนนะครับ ปกติขับเรือมาได้นะพี่โอ๊ต
ได้เขาบอกบอกได้บอกที่แพเขาได้เลย
อ่าเขาก็จะมีผูกแพไอ้ผูกเรือไว้ข้างหลัง
อ่า
นะครับ แล้วก็ขึ้นมาใช้บริการที่นี่
อืม
แต่ถ้าใครที่เขียนเอาเรือมาก็มาตามอย่างที่ผมมาเนี่ย ก็คือขับรถมาจอด แล้วก็นั่งเรือบริการเขาก็คือสี่ร้อยบาท ได้ทั้งเรือไปกลับได้ทั้ง คันเบ็ดอะไรเรียบร้อย
ได้ได้ welcome drink ด้วย
อืม
อืม
ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยที่ผมมาเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันเป็นแพที่สวย แพตกหมึกที่สวยที่สุดละที่ผมเห็นมาตอนนี้นะ
อืม ที่เขาประดับ
อ่า คือมีมุมถ่ายรูปทุกแทบทุกมุมเลยนะพี่อุ๊ด ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะไอ้บาร์เบอร์อะไรเงี้ยเขาจะมีมุมน่ารักน่ารักตลอดเลยทุกมุมให้ถ่ายรูปคุณนายได้แล้วครับ ตัวใหญ่มากโอ้โหตัวใหญ่ด้วย โอ้โห โอ้โห คนเชียร์เยอะเว้ย
เหมือนเหมือนมาเยอะเลย
เออ
นะ
เออคือประมาณประมาณหน้าม้า
เออประมาณหน้ามาจ้างมา
ตอนนี้ได้กี่ตัวครับน้องละติน
ห้าตัวแล้วค่ะ
ไหนไหนดูสิ
เอาลูกทัวร์
โอ้โห
วันละหมื่น
เป็นแถวเลย ลวกกินดีกว่านะ
ค่ะ
เรามาแนะนำเจ้าของพิวแนะนำ
นี่น้องตึก
ครับผม
นี่น้องเน
สวัสดีคร
น้องเนและน้องัเนที่คือจำได้ไหมว่าเราเคยขึ้นเรือด้วยกันมาแล้ว
บสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ใช่ใช่พี่
เออ
ใช่ไหมวันนั้นไปปรี๊ดกลางทะเลกันมาแล้ว
ใช่ครับผม ใช่พี่
ถ้าสมมุติว่าไอ้ตรงเนี้ยเรามีท่าจอดเรือหรือเปล่าครับจอดเรือได้ไหมเอาเรือส่วนตัวมา
หมายถึงเรือส่วนตัวมาจอดอย่างเงี้ย
จะ เรือเร็วใช่ไหมพี่เรือเร็วได้ครับพี่แต่ไซส์ประมาณแบบว่าปลาสักกี่ฟุตพี่ข้างหลังที่พี่เห็นประมาณสัก
เออ สามสิบอะไรยี่สิบ
สามสิบอะไรเงี้ยยังจอด
อ่าประมาณ
เก้า
ได้อยู่ไหม
นั้นพี่ที่ผมทำอ่าฮะ
เรือเรือยอชต์
เรือยอชต์ก็เทียบข้างได้ครับพี่จะมีอย่างล่าสุดก็มีเรือเพิ่งเข้ามาพี่ตอนในวันมันพุครับพี่
เทียบข้ามได้ บรรพุใช่ป่ะอ่า
มันพุเรือยอชต์มาเยอะมากเลยครับพี่ครับผม
มันล้อมๆอยู่เนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้อติอยู่อย่างนะครับของที่นี่
ครับ
ทำไมวะ
ติมากฮะ
ตีเรื่องไงวะ
อีตาข่ายเนี่ยกูลงไม่ได้
เพราะอะไรพี่
ฮะ
แม่งขู่กู
สองคนน้ำหนักเกิน
แม่งบอกว่าร้อยห้าสิบโล
ไม่เกิน พี่
กูบอกเดี๋ยวเว้ย
เอางี้ดีกว่าไอ
เอาเอาให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยไหม
ไอบริษัทที่ขายอ่ะมันบอกว่าน้ำหนักเยอะกว่านี้แต่
อ่า
หนึ่งตารางเมตรต่อหนึ่งตัน
ผมเพื่อความ safe
อ๋อ
อ่าผมเลยให้เด็กบอกว่ารับได้แค่นี้พอเพื่อที่ว่าจะ
หนึ่งพันตัน
อ๋อ
ไม่ ไม่ลงไปจนเยอะมากเกินไป
เมื่อกี้กล่าวว่าจะลงกับตาอุ๊ดสองคนกลัวฮาทั้งแพ
เมื่อกี้น้องแม่งบอกว่าร้อยห้าสิบโลบอกไอ้เหี้ยดูแล้วสองคนเกิน
ไอ้ไอ้วันที่ผมถือพี่ว่าเนี่ยไซส์ผมยังตึงเนี่ยสามคนลงไปกระโดดกันในนั้นเลยนะพี่นะ
หนึ่งหนึ่งตาราง
อ๋อ
ถ้ารั่วก็คือให้ผมหลุดกันไปเลยอ่ะ
เมตรต่อหนึ่งพันตันนะครับ
อืม
เออหลุดทะลุไปเลยผมสามคนลงไปกระโดดขยมกันเลยผม
อ๋อ
test กันมาแล้วพี่
ใครเป็นคนออกแบบเขาเนี่ยไอ้พวกรูปวาดรูปอะไรที่ให้ไปถ่ายรูป
อันนี้จะเป็นเพื่อนของตึกครับพี่ตึกจะดูสร้างก็เพื่อช่วยออกแบบเนี่ยจะเป็นเพื่อนของตึกเนี่ยจะคอย
เยอะไปหมดเลย อ๋อ
ว่าอันนี้เข้าไหมเข้า
อืม
ทราย
ไหมอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับพี่
อ่าฮะ คือต้องบอกว่ามุมถ่ายรูปนี้แทบทุกจุดเลยนะ ทุกจุดเลยดีกว่าเอาแต่เรานั่งตรงเนี้ยเลยไปเลยไปเลยไปเป็นถึงเวทีนู่นน่ะ
พยายามทำให้มีหลากหลาย
นี่ดิเดี๋ยวมีอีกหลังนึงอะไรนะชื่ออะไรนะ
ขาเข้มครับ
คาเคสอ่าไอ้ที่กำลัง
อันชื่ออะไรนะ
มีกล่องใจ
คาคาอะไรนะ
ขา
อันนี้อันนี้ทับแล้วเพียทิ้งแล้ว
เออ
อันนี้คาอะไรอีกทิ้งนะ
<laughs> อันนั้น คาแค่เหมือนไอเนี่ยไอหนังเรื่องใน Pirate of the Caribbean ที่เป็นตัวปลาหมึกอะพี่
อ่
อ่า
ที่มันมาฮุบเรือ
า
อ่า
ไอไอตัวที่มันเหมือนเป็นปลาหมึกตัวใหญ่ที่มามาฮุบเรือแล้วหายไปอะ
อัน อันนี้คือโครงการหน้ากำลังทำอยู่
ไอพี่
ครับพี่เป็นเรือเป็นเรือ
วี
เป็นเรือ
เป็นเรือเรือแคป
ว่าไออะไรนะคลิปแรกที่ออกอะไรนะทับแล้วเพลีย
ทับแล้วเพีย
อันนี้คาแล้วท้อง
ที่นี่ อันนี้คาอันนี้มีคา เดี๋ยวรอดูเรือนี้ก็เป็นเรืออะไรครับเรือท่องเที่ยว
ผมใช้คำว่าอะไรดีอ่ะเป็นมันเป็นเรือที่มันขับเคลื่อนไปไหนก็ได้เป็นเรือด้วยพี่แต่ ใจหนึ่งก็อยากให้จอดเหมือนเป็น เป็นจุด
ครับเป็นทับเพีย
ที่แวะเที่ยวเป็นคาเฟ่กลางทะเลจุดมาเล่นน้ำมาแวะหากัน
อ๋อ
ไอ้ตรงเนี้ยอยากจะไปไปอยู่ที่เกาะล้านครับพี่
อ่า
ใจหนึ่งอยากไปอยู่ที่เกาะล้าน
งั้น เอาว่าความหมายของผมก็คือ เป็นเรือเหมือนแพออกไปอย่างเงี้ยแล้วก็ล่องไปแล้วก็สามารถให้คนขับเรือเลยแกมามาเที่ยวได้
มาจอยได้
ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นแบบที่ถ่ายรูปสวยๆอย่างนี้เหมือนกัน
พักผ่อนถ่ายรูปสวยๆเล่นน้ำได้อะไรประมาณนี้
อ๋อแต่มันสามารถเคลื่อนที่ได้คือ อันทับเพียเนี่ยมันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้
ใช่ครับพี่
อ่ามันมันถูกโยงอยู่กับสมอข้างล่างใช่ไหมแต่อันนี้จะเคลื่อนที่ได้เสร็จเมื่อไหร่ครับอันนี้
ครับ เพราะว่าขออีกสักวันสองเดือนครับพี่
ขออีกสองเดือนจริงๆผมผมผมเห็นแล้วแหละ แต่ไม่ได้ไปถ่าย
ที่สำคัญเนี่ย ที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเก็บความลับได้ด้วยนะ
<laughs> อ๋อคือ
มันจะพากิ๊ก
คือพาใครมาคือไม่มีรั่ว
ไม่รั่ว
ไม่รั่วไม่รั่ว
รับรองได้
เมื่อกี้เห็นหลายคนเมื่อกี้เห็นหลายคน
เออ
เมื่อกี้เห็นหลายคน
เรามาอยู่กลางทะเลนะ
นะ <laughs> นะครับโอเควันนี้ขอบคุณท่านเจ้าของมากมาก
อ่าขอบคุณตึก
ยินดีมากๆเลยครับ
เลย
น้องเน
ที่พี่ๆมาเที่ยวหาครับผมขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับ โอเคจ้ะบ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีคร
อ่าสวัสดีคัรับ
บ